สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนวันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งคุณค่าความเป็นไทยเรื่อง มารยาทไทย การสนทนา ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาของบทเรียนนะครับ ขอให้นักเรียนดูคลิปเรื่อง มารยาทการพูดก่อนนะครับ
มารยาทในการพูด ผู้พูดควรมีกิริยาวาจาเรียบร้อย ท่าทางสง่างาม อ่อนโยนสุภาพ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ใช้ท่าทางประกอบคำพูดให้มากจนเกินไป มารยาทในการพูดที่ควรมี มีดังนี้ พูดจาไพเราะ เช่น พูดถูกกาลเทศะ ใช้คำพูดที่ดีเป็นคำสุภาพ ไม่แย่งกันพูด เช่น ควรจะพูดทีละคน ไม่ควรพูดพร้อมๆกันทีละหลายๆคน พูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล ไม่พูดแทรกจังหวะผู้อื่น ใช้ความดังของเสียงให้พอเหมาะ ไม่เบาหรือดังจนเกินไป ไม่พูดนินทาว่าร้ายผู้อื่น สรุปคือ การพูดมีความสำคัญต่อชีวิตเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ประกอบกับกิจการงานอะไร หรือคบหาสมาคมกับผู้ใด ผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงาน การคบหาสมาคมกับผู้อื่น ตลอดจนการทำประโยชน์แก่สังคม ล้วนแต่เป็นผู้ที่มีประสิทธิภาพในการพูดทั้งนั้น การพูดจึงมีความสำคัญต่อตนเอง เพราะถ้าผู้พูดมีศิลปะในการพูด ก็จะเป็นคุณแก่ตนเอง ส่วนในด้านสังคมนั้น การที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั้น จำเป็นต้องเป็นคนที่พูดดี คือพูดไพเราะ น่าฟัง และพูดถูกต้องด้วย
การที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอเพราะนี้นะครับ มารยาทในการพูดที่ดีนะครับ มีดังนี้ หนึ่ง พูดจาไพเราะ สอง ไม่แย่งกันพูด สาม พูดด้วยคำสุภาพไม่หยาบคาย สี่ พูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล ห้า ไม่พูดแทรกจังหวะผู้อื่น หก พูดด้วยน้ำหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เจ็ด ใช้ความดังของเสียงให้พอเหมาะ ไม่ใช้เสียงดังหรือเบาเกินไป แปด ไม่พูดนินทาว่าร้ายผู้อื่น เก้า เปิดโอกาสให้ผู้ฟังซักถามหรือแสดงความคิดเห็น ครับ การพูดมีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์เป็นอันมาก ไม่ว่าจะอยู่ในที่ใดนะครับ ประกอบกับกิจกรรมงานใด หรือคบหาสมาคมกับผู้ใด ผู้ที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจการงาน การคบหาสมาคมกับผู้อื่นตลอดจนการทำประโยชน์แก่สังคม ล้วนแต่เป็นผู้ที่มีประสิทธิภาพในการพูดทั้งสิ้นนะครับ การพูดมีความสำคัญต่อตนเอง เพราะถ้าผู้พูดมีศิลปะในการพูด ก็จะเป็นคุณแก่ตนเอง ส่วนในด้านสังคมนั้น เนื่องจากเราต้องคบหาสมาคมและพึ่งพาอาศัยกันนะครับ การที่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั้นจำเป็นจะต้องเป็นคนที่พูดดี คือพูดไพเราะน่าฟังและพูดถูกต้องด้วยนะครับ นักเรียนเรียนรู้เนื้อหาจบแล้วนะครับ ให้นักเรียนทำชุดกิจกรรมการเรียนรู้ รายวิชาเพิ่มเติม หน้าที่พลเมือง แบบฝึกหัดหน้าที่สิบนะครับ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบให้นะครับ แล้วเราก็พบกันนะครับวันเปิดเทอม สวัสดีครับ